เช้าวันที่ 10 กันยายนนะครับ 2568 บรรยากาศโดยรอบนะครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ อยู่สวนไผ่ฟาร์มเป็ด เช้าๆ มานี่ก็ต้องเอาอาหารมาให้เป็ดจักหน่อย เป็ดจักหน่อย กินรองท้องจักหน่อยนะครับ เพื่อเขาจะได้ไป ออกไปเที่ยว <laughs> เป็ดเขาจะออกไปเที่ยวนะ ไปเลาะ ไปเลาะอยู่ในสวนนี่แหละ เขาก็จะเลาะกินอะไรไม่รู้เขาแหละนะครับ เขาจะไปของเขา เรื่องของเขาเนาะ ก็เป็นเป็ดอิสระหน่อยหนึ่งนะครับ เป็ดอิสระ อยู่ใน ตรงนี้จะบ่แม่นโคกหนองนานะครับ เพราะว่าตาพลเฮ็ดเป็นแบบ เป็นสวนไผ่ เป็นสวนไผ่แบบอยู่แบบพอเพียง อยู่แบบสบายๆ นะครับ ก็มีทั้งสวนไผ่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง มีเป็ด ไก่ แล้วก็มีปลาอยู่หนองนี่นะครับ หนองน้ำ หนองเป็ดนี่แหละ เช้าๆ มื้อนี้ก็เบิ่งจากบรรยากาศก็ โอ้ มื้อเช้านี่ออกมาท้องฟ้าแจ่มนะครับ แจ่มมากเลยนะครับ ตาพลก็ตื่นแต่เช้าแน่เนาะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปถ่ายภาพสวยๆ มาให้ทุกคนเบิ่งกันนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ หลังจากฝนรินมาหลายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็แจ้งจ่างป่างปานหยังนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ มื้อนี้ตาพลเลยมานั่งจิบกาแฟยามเช้ากันนะครับ มื้อนี้มีเรื่องที่จะมาคุยให้ฟังนะครับ ก็คือ มันแล้วแต่ความเชื่อเนาะ แล้วแต่ความเชื่อของไผของมันนะครับ ที่อยู่ในสวนไผ่นี่แหละ นี่ ที่สวนไผ่นี่ เผอิญว่าตอนนั้นมันมีต้นขามอยู่ ต้นขามเนาะ ต้นขามอยู่ มีอยู่ทั้งหมดสามต้น สามต้นนำกันนะครับ แต่ว่าก็ถูกตัดไปแล้ว ถูกตัดไปแล้วสองต้นนะครับ ถูกตัดไปสองต้น ก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวนี้นี่ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งที่เป็นค่อนข้างจะเป็นต้นโบราณบักใหญ่เลยนะนะครับ บักใหญ่เลยนะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เท่าไหร่เนาะ ตาพลก็บ่ได้วัดเบิ่งนะครับ แต่ว่าใหญ่แฮงนะครับ ที่นี่สาระสำคัญมันบ่ได้อยู่ <laughs> ตรงนั้นนะครับ มันว่า คือว่ามันมีแก่น ง่ายๆ ว่ามันมีแก่น แก่นขาม มันคือต้นขามนี่เขาจะปลูกเป็น 10 บางเทื่อนี่ 10 ปีนี่จังซี่นี่นะ 10 ปี 20 ปีนี่บ่มีแก่นนะครับ บ่มีแก่น แก่นขามนี่บ่แม่นว่าจะหาได้ง่ายๆ นะครับ ปลูก โอ้ เป็นร้อยๆ ปีนะครับ บางต้นนี่ 100 ปีนี่แก่นได้นิดเดียวประมาณแขนนี่นะ ประมาณแขน แต่ถามว่าต้นที่ตัดไปนี่ ต้นที่ตัดไปเนาะ แต่มันก็ แต่เพราะว่าต้นตาพลมายกคอกงัวก็เลยตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่อบ่ให้มันอันนี้นะ แต่ว่าปรากฏว่ามันมีแก่นนะ มันมีแก่นแบบ โอ้ บักงามเลยนะนะครับ แก่นสวยเลยนะ ที่นี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลายคนอยากได้เนาะ อยากได้แก่นขาม เพราะว่ามันเป็นของที่หายากนะครับ แก่นขามนี่ก็ได้อยู่ โอ้ น้ำหนักมันเนี่ย ทั้งหมดตาพลตัดออกมานี่ มันจะอยู่ 13 กิโลหรือเท่าไหร่นี่แหละ ตาพลเคยชั่งอยู่ แต่ลืมๆ ไปแล้วเนาะ น่าจะ 13 กิโลนะ ที่นี่หลังจากเอาไปชั่งแล้วก็โพสต์เบิ่งนะครับ โพสต์เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่า มีคนคอมเมนต์เข้ามาอยากได้ คือถามว่าอยากได้นี่ เขาจะอยากเอาไปไว้เฮ็ดหยัง หนึ่งอะ มันอาจจะเป็นการเอาไปเฮ็ดเป็นพวกวัสดุ อันของขลังหยังเพิ่นซี้เนาะ มันก็เป็นไปได้นะครับ เป็นของที่ระลึก เป็นของ เป็นสิ่งมงคล ว่าง่ายๆ เป็นสิ่งมงคลนะ เพราะว่าแก่นขามนี่ ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ที่ชำนาญเนาะ ชำนาญในเรื่องนี้แหละ เขาจะไปเฮ็ดเป็นพวกพระ เป็นพวกพระ เป็นพวกอันอิหยังล่ะ เป็นของที่ระลึก เป็นของที่แล้วแต่เขาสิจินตนาเฮ็ดขึ้นมาเนาะ ว่าเขาจะเฮ็ดเป็นรูปอิหยัง เป็นภาพอิหยังนะครับ ทีนี้เอาไปปลุกเสก ไปปลุกเสกก็มันก็จะได้มาในส่วนของขลังเลยเด้บัดนี้นะ ผู้นี้ อันนี้เว้าไปถึงความเชื่อเนาะ ความเชื่อสำหรับผู้ที่เพิ่นเชื่อ เพิ่นที่อยากได้ว่าซั่นเนาะ เพิ่นที่อยากได้ เพิ่นนับถือของพวกนี้นะครับ แต่ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ่ประมาทบ่ได้คือกันเนาะ บ่ได้ลบหลู่ว่าซั่นเถาะ มันบ่ได้ลบหลู่นะครับ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นั่นน่ะ คือว่าต้นขามต้นนี้ก็มันใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็เป็น ตาพลว่านี่ น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบถึง 200 ปีพุ้นเด้อ ตาพลว่าเนาะ 100 กว่าปีบ่ผิดดอก เพราะว่ามันแก่นมันใหญ่นะ แก่นขามนี่ก็คือเขาก็จะมีลักษณะที่ โอ้ มันจะเป็นรูปร่างที่ดีเลยเด้ เป็นรูปร่างที่ดีแล้วก็สวยงามเลยนะครับ ด้านบน ด้านหยัง ด้านบน ด้านล่างนี่มันเหมือนเป็นรูปอัฐะคนอหยังประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างของมันนะ รูปร่างที่มันแก่นมัน แก่นขามนั่นนี่นะ แก่นขามที่ตาพลเก็บไว้ ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้นะครับ ยังบ่ทันมีผู้อยากได้อยู่ แต่ว่าตอนนั้นโพสต์ออกไปนี่ ลงคลิปไปนี่ มีคนคอมเมนต์มาหลายนะ มันมาหลายอยู่ แต่ว่าก็อยากได้ แต่ว่ามันก็บ่มีผู้มาเอาเด้ล่ะ เพราะว่าหนึ่งล่ะอาจจะอยู่เป็นสถานที่ไกลแหน่เนาะ อาจจะอยู่ไกลแหน่ อาจจะบ่มาเอาก็บ่ฮู้ แต่ว่าค่าส่งก็คือสิได้หลายเด้อ 17 กิโล มันบ่ค่อยนะครับ ค่าส่งบ่แม่นน้อยๆ เด้ หลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นแก่นขามที่ดีนะ แป้งๆ เลยแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นแก่นล้วนๆ เลยนะเนาะ ที่นี่ตาพลก็เลยลองมาโพสต์เบิ่งนั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่นะครับ ตอนนี้ยังอยู่อยู่นะ ตอนนี้ยังอยู่อยู่ เพราะว่าอันบ่อนที่กำเนิดมันเนาะ บ่อนที่กำเนิดมัน ตอนนี้มันยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งเนาะ นี่ต้นตัวอย่างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นตัวอย่างที่ตาพลเอาไว้ให้เบิ่งอยู่นี่นะ อันนี้ก็บ่ทันได้ขายดอก แต่ว่ามีผู้มาถามซื้อเด้ ต้นขามต้นนี้มีผู้มาถามซื้อว่าสิขายหลายปานใด ตอนเขาอยาก ตาพลว่าเขาจะมาซื้อนี่ คือพวกนี้เขาก็มาซื้อไปในส่วนของการไปแปรรูป แปรรูปเป็นอันนั้น เป็นเขียง หรือว่าเป็นเขียงอะล่ะ เป็นเขียงที่ตาพลก็เห็นเขาสับอยู่ เพราะว่าไม้ขามนี่เนื้อมันจะขาวเด้ เนื้อมันจะขาวงามนะ เนียนขาวงาม เขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดเขียงน้อยๆ เห็นซุกรถขายอยู่นำตลาดนี่ เต็มอยู่นะครับ เอาไปเฮ็ดเป็นเขียงเป็นอิหยังล่ะ เพราะมันหลายอย่างเนาะ แล้วแต่สิเฮ็ด เพราะว่าไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีมันดีแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็สามารถที่จะเฮ็ดไปได้ดีว่าซั่นเถาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ว่าดีเนี่ยก็คือการเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลนั่นแหละนะครับ เป็นวัตถุมงคล เพราะแก่นมันน่ะนะ ถ้าเจอแก่นน่ะ แต่ว่าคันหม้อขาวๆ นี่บ่ปานใดดอกนะครับ บ่ปานใด แต่ว่าถ้าเป็นแก่นๆ มันนี่ โอ้ รับรองเลยนะครับ ราคาสูงเลยนะ อันลักษณะของมันก็เป็นจั่งซี้แหละนะครับ เป็นแก่นขามนี่ที่ตาพลนำเสนอมาอยู่นี่แหละ นี่ รูปร่างของมันก็จะเป็นสวยๆ งามๆ เป็นนี่คือตาพลเว้านี่แหละ แก่นล้วนๆ เลยแหละนะครับ นี่เป็นแก่นล้วนๆ เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อ <laughs> จะส่งให้นะครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ ตอนนี้เรายังมีไม้ขามอยู่นะ ยังอยู่ที่กับตาพลนี่แหละนะครับ นี่สวยๆ งามๆ แบบนี้แหละนะครับ สวยๆ อย่างนี้เลย ยังนี่คันขัดเงานี่เหลื่อมปั๊บเลยนะครับ นี่คันขัดจักหน่อยนี่เป็นเงาเหลื่อมเลยแหละนะครับ เพราะว่าเป็นแก่นล้วนๆ เลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ